One, two, three,
สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในวันนี้ปูเป้ก็จะมาทำวิดีโอรีวิวนะครับอีกครั้งหนึ่งซึ่งแบรนด์ที่จะมาพูดถึงในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า THREE มาจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับทำไมต้องชื่อ THREE ที่แปลว่า 3 นะครับผมเอาคำว่า THREE เนี่ยมาจาก principle นะครับมาจากหัวใจสำคัญหลักๆของเขา 3 คำก็คือคำว่า natural นะครับที่แปลว่าธรรมชาติ อันนี้สำคัญมากๆสำหรับแบรนด์เขาเลยนะครับ แล้วก็คำที่ 2 ก็คือคำว่า honest นะครับผมที่แปลว่าความตรงไปตรงมาความซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือคำว่า creative หรือความสร้างสรรค์นั่นเองนะครับผม คำว่า natural สำคัญกับเขายังไงนะครับ เพราะว่า แบรนด์ของ THREE ยึดถือและเชื่อมั่นในวิถีแห่งเซนนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการนำสมดุลกลับมาด้วยวิถีทางของธรรมชาตินะครับผมเขาเชื่อว่า ผิวพรรณนะครับ จิตใจและร่างกายของเราเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยง แล้วก็สัมพันธ์กันอย่างแยกออกไม่ได้เลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยในเมื่อเสียสมดุลอันใดอันหนึ่งไปนะครับ มันจะส่งผลกระทบกับทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ ประเด็นตรงนี้เนี่ยก็จะพูดถึงในลักษณะของ autonomic nerve system นะครับผมนั่นก็คือในลักษณะของการทำงานที่สอดคล้องกัน autonomic nerve system เป็นลักษณะของระบบประสาทอัตโนมัติครับ เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของสมองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของหัวใจ เราไม่สามารถที่จะให้สมองของเราควบคุมให้หัวใจเต้นแค่นี้พอเต้นแรงขึ้นอีกนะครับ มันเป็นสิ่งที่จะถูกกระตุ้นนะครับ โดยอัตโนมัติจากสิ่งรอบข้างนะครับผม ทีนี้เขาก็ใช้คอนเซปต์ตรงนี้เขามองว่าปัจจุบันนะครับในชีวิตของเราที่เราต้องเจอในไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ การทำงานความเครียดแล้วก็ การใช้ชีวิตต่างๆของเราเนี่ยทำให้สมดุลนะครับ ตรงนี้มันหายไปนะครับผม ซึ่งเขาก็เชื่อว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผิวของเราแย่ลงนะครับ ดังนั้นนะครับเขาก็จึงมองว่าการที่จะดูแลผิวให้มีสุขภาพดีแค่ทาอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับ มันจะต้องในเรื่องของการปรับสมดุลข้างในด้วย ทั้งในเรื่องของจิตใจนะครับ ในเรื่องของร่างกาย ซึ่งส่วนผสมนะครับที่ทาง THREE เนี่ยเขาเคลมนะครับ แล้วเขาก็นำมาเป็นหัวใจสำคัญนะครับผมนั่นก็คือ essential oil หรือน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาตินั่นเองที่จะมีผลกับการปรับสมดุลของระบบ autonomic nerve system นะครับผมปูเป้ก็ไม่เชื่อใครง่ายๆแอบไปหาข้อมูลดู ก็ไปเจอข้อมูลนะคะว่ามันมีการศึกษาเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง เริ่มต้นจากในปี 2011 นะครับเขาก็มีการเอาตัว essential oil จากเบอร์กามอตครับเป็นพืชตระกูลซิตรัสชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ใน THREE อันนี้ด้วยเหมือนกัน คือเขาก็มาทดสอบว่ามันมีผลกระทบกับระบบ autonomic nerve system ยังไงนะครับ โดยการเอาอาสาสมัครนะครับ ผู้ที่ทำอาชีพที่มีความเครียดสูงมากๆ ให้ทายว่าอะไร ซึ่งเราเห็นด้วยนะครับอาชีพนั้นคืออาชีพครูนะครับผมเมื่อมีความเครียดมีอะไรต่างๆเขาก็ให้ได้สูดดมนะครับกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยจากเบอร์กามอตก็ปรากฏว่ามันมีผลต่อความเครียดที่ลดลงแล้วก็การเต้นของหัวใจที่ดีขึ้นนะครับคือมัน calm down ร่างกายเรา มันทำให้เกิดความผ่อนคลาย มันก็เป็นการสรุปเลยว่าคือตัว essential oil เนี่ยมีผลต่อระบบ autonomic nerve system ของเราจริงๆนะครับก็เลยส่งต่อมานะครับเขาเลยใช้คอนเซปต์อันนี้เนี่ยในการที่จะปรับสมดุลของจิตใจและร่างกายนะครับและเมื่อสองสิ่งนี้ดีเมื่อรวมเข้ากับส่วนผสมอื่นๆที่เขาใส่มานะครับไม่ว่าจะเป็นพวก botanical oil นะครับหรือน้ำมันสกัดจากพืชซึ่งเป็นน้ำมันที่เป็นไม่มีกลิ่นหอมเป็น carrier oil นะครับในการที่จะเข้าไปชดเชยน้ำมันที่หายไปตามธรรมชาติของผิวแล้วก็ใช้ส่วนผสมของสารสกัดจากพืชแล้วก็น้ำสกัดจากพืชนะครับในการที่จะเติมความชุ่มชื้นคือให้คืนสมดุลระหว่างน้ำกับน้ำมันของผิวตามธรรมชาตินะครับผมมันก็กลายเป็นความสมดุลกันระหว่างร่างกายจิตใจแล้วก็ผิวนะครับเป็นความสมดุลในลักษณะของ Homeostasis นะครับผมหรือดุลยภาพของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ โอเค Skincare นะครับที่จะมาพูดถึงในวันนี้ของ THREE เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่ม Balancing นะครับอย่างที่บอกคำว่า Balance ก็คือความสมดุลนะครับมันก็ใช้หลักการตามที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะครับผมในการที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับตามคอนเซปต์ของ THREE ซึ่งเริ่มต้นนะครับมันก็ต้องเริ่มต้นมาจากผลิตภัณฑ์ตัวแรกซึ่งเป็น Hero Product ของเขามันก็คือตัว Balancing Cleansing Oil นะครับปกติแล้วปูเป้จะเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้ oil เท่าไหร่อย่างแรกเลยคือ ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหานะครับคือใช้ oil ไปสักพักหนึ่งเรามักจะมีเรื่องปัญหาเรื่องสิวเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ลองมา ก็คือ4สัปดาห์หมดไปประมาณเท่านี้คือไม่ได้ใช้ทุกวันจะใช้เฉพาะวันที่มีลงแป้งฝุ่นนะครับแล้วก็กันแดดกับแป้งฝุ่นผสมกันประมาณนี้นะครับก็พบว่า4สัปดาห์ยังไม่มีปัญหาในเรื่องของสิวหรือการอุดตันที่เพิ่มขึ้นนะครับผมคือด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะลักษณะของน้ำมันที่เขาใช้คือ cleansing oil หลายๆยี่ห้อที่เราที่เจอกันนะครับมันจะใช้ในลักษณะของที่เป็น mineral oil หรือว่าเป็น oil สังเคราะห์นะครับดังนั้นโครงสร้างโมเลกุลอะไรต่างๆมันอาจจะไม่เหมือนกับ oil ที่มาจากธรรมชาติเหมือนกันเพราะว่าอย่างน้อย oil ที่มาจากธรรมชาติอย่างเช่นพวกน้ำมันเมล็ดชาน้ำมัน sesame นะครับแล้วก็อะไรต่างๆ rosehip อย่างเงี้ยต่อให้มันยังเหลืออยู่บนผิวมันก็เป็นน้ำมันที่สามารถบำรุงผิวได้นะครับแล้วก็ขนาดโมเลกุลมันจะเล็กกว่านะครับผม ดังนั้นตัวนี้พอเวลาใช้ก็คือปั๊มๆแล้วก็วนตามปกติกลิ่นหอมมากไม่อยากจะบอกเลยนะครับมันจะเป็นกลิ่นแนวตระกูล citrus ส้มเบอร์กามอตนะครับแล้วก็จะเป็นพวกโรสแมรี่อะไรต่างๆนี่แหละ แล้วก็เขาบอกไม่จำเป็นจะต้องพรมน้ำแล้วก็ emulsify ให้เป็นน้ำนมนะครับก็คือสามารถที่จะล้างน้ำได้เลยหรือจะใช้สำลีชุบน้ำเช็ดออกก็ได้นะครับผมส่วนตัวปูเป้ใช้วิธีก็คือวนๆเสร็จปุ๊บแล้วก็ถูน้ำล้างออกเลยนะครับมันก็จะยังคงเหมือนกับแบบว่ามีน้ำมันเคลือบอยู่เล็กน้อยซึ่งปูเป้คิดว่าจุดนี้จำเป็นเพราะว่าเขามีตัว Balancing Foam มาให้ด้วยนะครับ Balancing Foam ข้อดีของมันคือมันให้ฟองที่นุ่มแล้วก็แน่นแล้วก็ละเอียดมาก ใช้คู่กับตะข่ายตีฟองนะครับแบบ 5 วินาทีฟองนี่แบบเหมือนโฟมโกนหนวดเลยอะแบบมันแน่นสุดๆ แล้วแบบเหมือนผิวเราแทบจะไม่ได้สัมผัสกับผิวหน้าเลยนะครับเวลาเราลูบไป ดังนั้นคือข้อหนึ่งนะครับของลักษณะของโฟมที่มีฟองเยอะขนาดนี้มันมักจะทำให้ผิวเราแห้งได้ง่ายกว่าปกตินะครับมากกว่าโฟมที่ไม่มีฟองหรือมีฟองน้อยๆนะครับผมดังนั้นการที่มันยังเหลือน้ำมันอยู่บนผิวเมื่ออยู่กับโฟมที่มีฟองเยอะๆเพื่อที่จะเหมือนกับเป็น buffer ในการที่จะทำให้ลดการเสียดสีนะครับมันจึงค่อนข้างที่จะสมดุลกันนะครับผมแต่ในกรณีที่ปูเป้ได้ลองใช้ในช่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์แรกนะครับใช้ทุกวันเช้าเย็นไม่ว่าจะใช้ oil หรือไม่ใช้ oil ก็ตามรู้สึกว่ามันแห้งไปนิดนึงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วครับคอนเซปต์ของเขาก็คือหลังจากล้างหน้าเสร็จปุ๊บซับหน้าให้แห้งก็ต้องต่อด้วย Balancing Lotion เลยแต่บางทีปูเป้บอกตรงๆว่าไม่ได้ใช้ต่อเร็วขนาดนั้นเพราะว่าหลังจากล้างหน้าเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยซับตัวให้แห้งทาตัวก่อน นะครับแล้วกว่าจะทาตัวกว่าจะอะไรกว่าจะนวดเสร็จนะครับหน้าก็แห้งแล้วแล้วค่อยมาลง Balancing Lotion มันอาจจะไม่เร็วพอนะครับอาจจะเป็นความผิดตัวเองก็ได้อ่ะ แต่ว่ามาต่อที่ตัวนี้เลยละกันนะครับผมตัว Balancing Lotion เป็นตัวที่ปูเป้ค่อนข้างที่จะชอบที่สุดในนี้เลยเพราะรู้สึกว่ามันใช้ได้ง่ายแล้วก็ใช้ได้ทุกวันสังเกตจากปริมาณเหลืออยู่แค่นี้เองนะครับอาจจะดูใช้เปลืองไปนิดนึงกับระยะเวลาเพียง4สัปดาห์นะครับปริมาณในขวดนี้140มิลลิลิตรเหลือแค่เนี้ย ก็น่าจะเหลือประมาณสัก40มิลลิลิตรได้ละมั้งนะครับผม การใช้ของเขาครับจะใช้คู่กับสำลีซึ่งสำลีของเขาก็จะเป็นสำลีที่มีขายโดยเฉพาะของเขายี่ห้อ THREE นะครับอันนี้ซื้อมาเองกล่องละ350 บาทแพงมากแต่ว่ามันเป็นสำลีชนิดที่ไม่ฟอกสีแล้วก็ใยฝ้ายที่เอามาทำนะครับเป็นใยฝ้าย Organic ที่ไม่มีสารเคมีนะครับผมไม่มียาฆ่าแมลงคือก็ถามเขาว่าเหตุผลอะไรนะครับที่เขาจะต้องใช้สำลีที่เป็น Organic ใช้สำลีธรรมดาไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกคือเขามีส่วนผสมของ essential oil ครับแล้วก็ความเชื่อของเขาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ essential oil ก็คือ essential oil มีโมเลกุลขนาดที่เล็กมากมันสามารถที่จะซึมเข้าผิวได้เข้าสู่กระแสเลือดได้ซึ่งตรงนี้ปูเป้ยังหาข้อมูลที่แบบว่าเป็น scientific ไม่เจอขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ถ้าเข้าไปดูในเว็บที่เป็นพวก Natural therapist การนวด aroma therapy เขาจะบอกเอาไว้ประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมคือเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราใช้สำลีปกติที่เป็นสำลีที่มีสารฟอกขาวนะครับไม่ใช่ Organic เนี่ยพอเวลาใช้คู่กับโลชั่นของเขาที่มันมี essential oil เนี่ยมันก็อาจที่จะเอาไปทำให้เจ้าสารเคมีที่ตกค้างนะครับมันซึมเข้าสู่ผิวไปด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราคงไม่ต้องการนะครับผมเขาจึงได้เอาสำลีของเขามาขายนะครับและเป็นสำลี Organic โดยเฉพาะ มันก็ อยากรู้ไงก็เลยต้องไปซื้อมาลองเองนะครับ ข้อดีของสำลีแผ่นนี้คือมันใหญ่ดีแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็น Organic แต่สิ่งที่ปูเป้เจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นขุยค่อนข้างง่ายครับจริงๆเนี่ยแค่บอกว่าน้ำมันจากผิวออกมาแล้วจับจับจับมันก็เริ่มเป็นขุยนิดนึงแล้วนะครับผมแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าหนวด ถูไปลูบไปหรือตบตบมันก็นะครับก็เป็นขุยได้บ้างแล้วก็แผ่นมันค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วปริมาณในการใช้เนี่ยก็คือประมาณ 3-4 ปั๊มต่อครั้งมันถึงจะโอเคถึงจะชุ่มพอนะครับแต่ในกรณีถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะประหยัดก็สามารถที่จะเอาชุบน้ำแล้วบีบน้ำออกมาแล้วค่อยปั๊มโลชั่นสักประมาณ2ปั๊มก็ได้แต่ปูเป็นไม่ทำเพราะอยากจะรู้ว่าใช้เต็มที่แล้วมันจะได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ คือตัวนี้ที่ชอบเพราะว่ามันชุ่มดีคือมันชุ่มผิวได้นานเลยแล้วผิวรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้คือใช้มาตลอด4สัปดาห์ไม่เคยหยุดเลยแล้วก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรใดๆนะครับผม ต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เป็นตัว Essence ให้ครับก็คือเป็น Balancing Treatment Essence ก็ใช้ไปเกือบประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยมันก็มีส่วนผสมของน้ำมันที่เพิ่มขึ้นมาคือเนื้อมันจะเป็น emulsion บางๆครับแล้วก็มีน้ำมันพวก squalane อยู่ด้วยนะครับผมคือถามว่ามันรู้สึกอะไรไหมกับการใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นปัญหายังไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ถามว่าผิวมัน bright มันกระจ่างใสขึ้นมันดีขึ้นไหม คือก่อนที่จะใช้อะนะครับปูเป้ก็อัดเต็มที่เลยอยู่แล้วคือผิวมันก็ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะครับแต่พอมาใช้ชุดนี้ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตรงนั้นมากคือผิวยังคงสภาพที่ดีอยู่ได้แม้จะไม่มีสารนู่นสารนี่อะไรเต็มไปหมดเลยมีแต่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว basic แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติพวกนี้นั่นนะครับมันก็ยังคง maintain ให้ผิวมีสุขภาพที่ดีอยู่ได้นะครับผม หลังจากนั้นก็ จะมีในส่วนของ moisturizer ซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับผม ก็มี emulsion กับเนื้อครีมซึ่งปูเป้เนี่ยช่วงแรกที่ใช้นะคะปูเป้ปั๊มไปเลย3ปั๊มตูมตูมตูมเหมือนกับเวลาเราใช้ emulsion อื่นๆนะครับแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งไปคุยนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยปูเป้ใช้เยอะไปปั๊มเดียวก็พอนะครับแล้วขวดนี้มันจะหมดเมื่อไหร่วะเนี่ยเนาะ ก็แปลว่าขวดนี้จะใช้ได้นานเลยทีเดียวปั๊มหนึ่งนะครับแล้วก็ประคบให้ทั่วใบหน้าส่วนครีมอะปูเป้ลองใช้นะครับช่วงประมาณสัปดาห์ที่2ขึ้นสัปดาห์ที่3นะครับผมคือไม่อยากจะลองใช้ทั้งหมดพร้อมกันทีเดียวเพราะเดี๋ยวเวลามีปัญหาไม่รู้ว่าเพราะอะไรสุดท้ายพอลองใช้ตัวนี้ครับปูเป้รู้สึกว่าเนื้อมันข้นจนเกินไปไม่เหมาะกับผิวตัวเองเท่าไหร่นะครับใช้เฉพาะตอนกลางคืนแต่ก็มีอาการอุดตันขึ้นแต่พอหยุดใช้เสร็จปุ๊บก็ไม่มีอุดตันเพิ่มขึ้นนะครับไม่ได้เป็นอักเสบแปลว่าไม่ได้แพ้แต่ว่าเป็นเรื่องของการอุดตันเพราะ texture ไม่เหมาะกับผิวเฉยๆนะครับผม ทีนี้ เขาก็ยังมีในส่วนของ Balancing Lotion Mask นะครับซึ่งอันนี้ปูเป้ซื้อมาเองนะครับอันนี้ ก็ยังไม่เห็นส่วนผสมอะไรเท่าไหร่แต่หลักๆมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับเอาเจ้าโลชั่นขวดนี้ใส่แผ่นมาสนะครับแล้วก็ มาสหน้าลงไปค่อนข้างชุ่มมากทีเดียวแต่ ด้วยความที่ว่าแผ่นตัวมาสของเขาอะครับมันปกติปูเป้จะชอบแผ่นมาสที่มันแบบยืดกระชับได้มากกว่า แต่ตัวนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ดังนั้นบางจุดที่มันเป็นรอยพับมันจะไม่ค่อยแนบกับผิวเท่าไหร่นะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ประมาณนี้ แล้วก็ในกรณีที่เป็นการดูแลผิวพิเศษนะครับ จะมีอีก 2 อัน มันจะมีในส่วนของตัว Balancing UV Protector นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวป้องกันแสงแดด อันนี้ปูเป้ไม่มีส่วนผสมทั้งหมดนะครับ แต่เขาบอกว่ามันไม่มีซิลิโคนด้วย แล้วก็ใช้สารกันรังสี UV ที่เป็นลักษณะของการสะท้อนทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์ ตัวนี้คือทาแล้วผิวมันจะดู bright ขึ้นนิดนึง แต่ไม่ได้ขาวจนวอกนะครับสำหรับสีผิวของปูเป้เองมันก็ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ว่า ใช้ในตอนกลางวันนะครับปูเป้จะไม่ใช้ emulsion เพราะรู้สึกว่าพอใช้ 2 อันเนี้ยมันเยอะเกินไปสำหรับผิวตัวเอง แล้วก็มาอีกอันหนึ่งนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ปูเป้ค่อนข้างที่จะชอบทีเดียว นั่นก็คือตัว Conditioning SQ Oil นะครับ อันนี้เคยได้ลองใช้ตอนที่ไปนวดหน้ากับเขาด้วยนะครับ แล้วต้องบอกว่าหลับ นะครับผม คือ SQ เขาย่อมาจากคำว่า Sleep Quality เพราะว่าเขาต้องการให้กลิ่นอันนี้ครับเป็นเรื่องของการปรับ balance จริงๆนะครับผมในเรื่องของAutonomic Nervous System คือในเรื่องของการทำให้การนอนหลับดีขึ้น มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งมันได้ผลสำหรับตัวเอง คือตอนไปนวดเขาก็ลูบลูบไป ตื่นมาอีกทีนึงอ่ะลูบจะเสร็จแล้วนะครับผม มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคมาก แล้วก็จะมีเป็นเซตมาฮะมาคู่กับ Fabric Water อันนี้ ซึ่งปูเป้ก็ใช้ทุกวันเลยก่อนนอนนะครับ ก็ฉีดลงไปบนสเปรย์ลงบนหมอน ลงบนผ้าห่มนะครับ แล้วกลิ่นมันผ่อนคลาย แล้วคือกลิ่นมันไม่ฉุน มันไม่แรงจนเกินไปนะครับ มันไม่ทำให้เราแบบจามหรืออะไรอย่างเงี้ย คือตรงนี้โอเคมากๆ แล้วก็มีเทียนหอมด้วยนะครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกัน ครับอันนี้ก็คือ Skincare ทั้งหมดของ THREE ที่ปูเป้ได้ลองใช้นะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าชอบ โลชั่นที่สุด รองลงมานะครับที่รู้สึกว่าแบบค่อนข้างแปลกใจที่ตัวเองใช้ได้ก็คือ cleansing oil ตัวนี้นะครับผมส่วนถามว่าต้องจำเป็นจะต้องใช้คู่กับโฟมอันนี้ไหมถ้าเกิดคุณกังวลในเรื่องของผิวที่แห้งจริงๆนะครับอาจจะใช้เป็น cleanser อันอื่นที่มีฟองน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับหรือปริมาณในการใช้นี้ก็น่าจะน้อยลงไปนิดนึงคือใช้น้อยมากแล้วมันก็ตีฟองได้เยอะแล้วนะครับบางคนอาจจะมือหนักไปนิดนึงใช้เยอะฟองแน่นก็จริงแต่แบบมันก็อาจจะทำให้ผิวแห้งมากขึ้นด้วยนะครับผมสรุปให้ละกันนะครับผม Skincare ของ THREE จะตอบโจทย์กับใครบ้างปูเป้นะครับจะต้องบอกไว้เลยว่าสำหรับคนที่ต้องการ Product ที่เป็น Natural นะครับก็น่าจะตอบโจทย์เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ THREE เขาบอกว่ามาจากธรรมชาติ 88% ขึ้นไปนะครับคือขั้นต่ำนี่คือ 88% นะครับผม แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นลักษณะของ Aroma Therapy หรือการ ใช้กลิ่นนะครับผม ก็ซึ่งมันก็ได้ผลแน่นอน เพราะว่าในเรื่องของตัว SQ Conditioning Oil ก็ต้องบอกว่าปูเป้หลับดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนไปนวดหน้ายังหลับเลย แล้วก็กลิ่นมันค่อนข้างดีนะครับ ก็คนที่ชอบในลักษณะเนี้ยก็น่าจะชอบกัน แต่ปูเป้ก็จะโน้ตเอาไว้นิดนึงนะครับว่าในเรื่องของ essential oil มาจากธรรมชาติก็จริงนะครับ มีประโยชน์ในแง่ของอาการปรับ autonomic nerve system ก็จริงนะครับ แล้วก็มันมีการนำมาใช้บำบัด แล้วก็มาใช้ในเรื่องของคุณสมบัติของการต้านแบคทีเรียนะครับ ในเรื่องของ antioxidant ก็จริงนะครับ แต่ต้องบอกว่าโอกาสแพ้และระคายเคืองยังคงมีนะครับผมไม่ได้หมายความว่ามาจากธรรมชาติแล้วฉันจะไม่มีวันแพ้แน่นอน 100% นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกคนจะต้องไปทดสอบแล้วก็ไปทดลองกันเองในกรณีถ้าเกิดไม่แน่ใจ แต่ก็สิ่งที่ดีคือทาง THREE ครับปูเป้เห็นว่าเขามี sachet เล็กๆนะครับผมเป็นซองให้มาทดลองใช้ก่อนได้นะครับผมซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะแวะเข้าไปที่เคาน์เตอร์ THREE เพื่อสอบถามแล้วก็ ลองนะครับผมผลิตภัณฑ์ก่อนได้ก่อนที่จะซื้อใช้นะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ปูเป้อยากจะฝากเอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศก็ค่อนข้างที่จะกลับมาเย็นลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีทีเดียวนะครับมันก็อยากจะให้อุณหภูมิอะไรหลายๆอย่างรอบๆตัวมันเย็นลงตามไปด้วยนะครับผม ยังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็ดูแลผิวให้ดีด้วยนะครับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวชื้นนะครับผมก็จะส่งผลกับสุขภาพและร่างกายและผิวพรรณของเราได้ยังไงนะครับก็หวังว่าธรรมชาติและการดูแลตัวเองจะสามารถนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้กลับมาสู่สมดุลแล้วความงามที่แท้จริงจะได้เปล่งประกายออกมานะครับผม